ก็คืออยู่มาประมาณ 7 ปีเราก็เริ่มอยากมีลูกอะค่ะแต่ว่าพี่ผู้ชายเนี่ยเขาเคยทำหมันมาแล้วทีนี้ก็เลยโอเคมีน้องที่รู้จักค่ะที่อเมริกาเขาไปอยู่ที่นั่นเป็นพยาบาลเขาก็เลยแนะนำบอกว่าจริงๆมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรเลยมันง่ายมากนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกขั้นตอนเราก็เลยไปหาคลินิกหาเป็นแบบ search หาในอินเทอร์เน็ตอะค่ะก็เลยเข้าไปพันทิปไปเจอเขาก็ คุยกันถึงโรงพยาบาลหนึ่งก็ได้คุยกับ หมอที่นั่นนะคะแล้ววันนั้นก็มีการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยโอเคทุกอย่างก็เรียบร้อยดีรู้สึกเหมือนกับว่าขั้นตอนก็ทุกอย่างดูง่ายคือง่ายไปหมดอะค่ะคุณหมอบอกว่าโอเคเดี๋ยวมาทำตรงนี้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็กลับบ้านได้แล้วพอดีว่าตอนนั้นเรามีเวลาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยค่ะประมาณ3 เดือนก็เลยโอเคแต่ว่าขั้นตอนตรงนั้นน่ะอาจจะแค่สักประมาณเดือนกว่าก็เสร็จแล้วอะค่ะทีนี้เราก็เลยลองหาที่ใหม่ด้วยว่าดูว่าเปรียบเทียบกันดูว่าจะโอเคไหมใน Facebook อะค่ะก็ search เข้าไปแล้วก็เจอที่ GFC ตอนแรกที่เข้ามา GFC นะคะเขาก็ถามว่ามีคุณหมอหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้จักใครเลยตอนนั้นว่าคุณหมออะไรชื่ออะไรเขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวไปหาคุณหมอปรวรรณแล้วกันคุณหมอปรวรรณก็แนะนำขั้นตอนทุกอย่างว่าโอเคเนี่ยนะคะการทำ ICSI IVF อะไรแตกต่างกันยังไงไข่อะไรต้องเก็บยังไงคือทุกอย่างแบบเหมือนกับความรู้ที่เรายังไม่เคยรู้อะค่ะแล้วก็เลยแบบแฟนก็ยังพูดเลยบอกว่าทำไมแนะนำทุกอย่างเป็นที่ปรึกษาได้ดีมากๆอะค่ะแล้วก็เลยโอเคตัดสินใจที่จะทำที่ GFC ค่ะตอนนั้นตัดสินใจวันนั้นเลยค่ะแล้วก็เลยทำที่ไปทางนู้นมาแล้วก็มาทางนี้คือพอคุณหมอเขาให้คำปรึกษาทุกอย่างก็เลยคิดว่าที่เนี่ยแหละคือมันละเอียดกว่าเยอะค่ะคือเราไม่ได้ว่าจะว่าทางนั้นนะคะคือตรงนั้นก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือคำปรึกษาขั้นตอนทุกอย่างเขาสอนเราไปในตัวด้วยค่ะก็เป็นไปตามขั้นตอนที่คุณหมอแนะนำมีการเก็บไข่วันนั้นยังจำได้เลยเพราะเก็บไข่ได้34 ฟองพวกพยาบาลหมอตอนนั้นยังอายุประมาณ30อะค่ะก็บอกว่าไข่เยอะมากไข่ที่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยก็จะเป็น27 ฟองผสมต่างๆได้ตัวอ่อนก็เป็น16 ตัวถือว่าประสบความสำเร็จมากเพราะว่าทำครั้งแรกก็ได้เจ้าตัวนี้มาเลยค่ะติดเลย โอ้ยตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าคือเขาไม่ได้มาง่ายๆคือตอนแรกคิดว่าโอเคเดี๋ยวก็ทุกอย่างน่าจะง่ายแต่คือวันที่มาใส่ตัวอ่อนเนี่ยน้องเขาไม่ยอมออกมาจากหลอด2 ครั้ง <laughs> ยังติดคาหลอดอยู่เลยคุณหมอมิงก็เดินไปแล้วก็แบบโอ้ยังอยู่อยู่เลยแล้วก็เดินกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คิดว่าไม่น่าจะติดตอนนั้นแล้วก็เลยแบบชิวๆวันที่7เนี่ยเริ่มแอบตรวจเองก็ขึ้น2 ขีดบางๆวันที่9นี่คือเริ่มชัดแล้วก็อีกประมาณสัก4 วันคุณหมอก็นัดมาหาหมอก็ติดอะค่ะตอนนี้3 ขวบกว่าแล้วค่ะ3 ขวบครึ่งค่ะทำคนที่2ติดแล้วนะคะตอนนี้อยู่ในท้องแล้วตอนนี้กำลังจะ7 สัปดาห์แล้วค่ะเมื่อกี้เพิ่งไปฟังเสียงหัวใจมาเองวุบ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  นี่ก็โอเค อันนี้คือครั้งแรกก็ติดเลย นี่คือครั้งที่2ก็เลือกเบอร์1ก็ติดเลย คือให้คุณหมอเลือกให้หมดอะค่ะ จะบอกว่าที่เนี่ยค่ะ อบอุ่นมากให้คำปรึกษาดีมาก จริงๆเนี่ยเราแนะนำเพื่อนมา3คนแล้วนะคะ ต่างชาติหมดเลย แล้วก็ติดหมดเลยด้วย คือจะบอกว่าคุ้มค่าค่ะ ถ้าหากว่าต้องการเติมเต็มความสุขในครอบครัว ทุกอย่างพร้อมแล้ว ถ้าหากว่ายากมากที่จะมีก็มาปรึกษาคุณหมอที่เนี่ยค่ะ มาที่นี่แน่นอนค่ะ ยังไงก็ติดอยู่แล้ว นี่ไง <laughs> คนที่1และคนที่2
I wanted to say that for the future parents that come here and visit facility, you're not going to be disappointed. Everyone here is top notch, and all the staff and the doctors here are very understanding, and the skill level that they have is up to date. Everything they do is really quality work and lab work. It's all by the people, and just come here <laughs> and they take care of the rest. Thank you.